กกปาล์หนาวเป็นน้ำคักขานาดเลย โอ้ยโอ้โตสุดยอดเลยอ๋อโตสุดยอดเลยตรงไกลเส้นมุดแดงเดี๋ยวมาเลยมาเลยมาเลย สบายดีตอนเ้ารทุกคนเลยตอนเสารวันนี้ก็ได้มาให้มาโชดน,นี่คือเ่าอืม,มาหากม้นมันนีวันนี้เราสจิตัดลับมันไว้ตื่นมาลนแล้วก็บจิได้เลาะไปหายา้าโมงหนูคือเ่าการยีหอดปีใหม่และแห้งหนาวทุกคนเลยอากาศกันด้มวันนี้ลมนี่คือละเงียบแน่ ไปโลบไปหายามบึงบุงนวลนบ้ถือ,อ,อจากหลังทุกคนเลยโอ้โอ้โอมีลมลมแห้งหมเลยคนน่ะปอาต้องลมยังแห้งคือเก่าอย่าบวงนูมถือมาหากุนมันต่อทุกคนเลย กันกระซูงนี่ก็โอ้ยบมเป็นราคาปันไดแต่ก้นบมเป็นราคากคับก้นขายพอได้เงินพอได้เงินใสนะโลสองพันกีบก็ดีกว่าโบได้ตัวนี้น้อยนี่เฮาที่เฮาโจงไว้ตัวนี้มันกับไข่แดงก้นทำง,งานก้นงายในทุกคน ลุกเอาลุกเอาเลยอ๋อขาดตัวนี้ ทุกคนเลยเวมือน n h น o เลยบว่าหะดกอยูม่มันนะทุกคนเลยตัวตน,นี้เขาปุเขาไม่ได้ไถนะเขาถางแบบถางไฮแล้วก็ปุื้อเลยปุปีหนึ่งปีสองและปีนี้โอ้หะใหญ่เลยเขานี่กดแล้วมันนี่เขาจะได้ปุ๊ใหม่อี วันเป็นดินทรายเดี๋ยวนี้มันก้นงายลกุกเอาลกุกเอาเลยโอ้โอโอหเนาะไวร์ลายเลยมีเก็บน้ำหลังเอาลุกไปก่อนทอตัดลำมันเลยเมื่อวานนี้ไวแน่มื้อนี้นะบ่อหอบใหญ่เลยหอบไม่สำขารึตัวดิฮักขึ้นมันจะขึ้นนะฮักน้ำเมาบาด่ Hãy nhanh đây tôi đây để hạ nói anh phụ nào tôi đi xong khó đây tôi đi oh, mới lấy ขุดเอาขุตนคึงมช้ำกองุูนเลยฮะบันนีนนะนะ่โอ้ทัวห้าหลายเลยบันคี้กุงมา,ทาโทแห่เขากลังเป็นดอกปุ่มตอนนี้ก็เถงอะไรทควเลยเอาจีได้ขึ้นไปหาให้ยุ้กินก่อนบันนี่บันนี่ยามยังกับโะมันยมโมงหนูกระโมันทุกคนเลยอืมเอาจีได จับไก่มาลาบกินหรือว่าต้มกินนี่แหละมนี่เหม,ม,ม็นกระกลุ้นตัวโตโอเคเลยนะใหญ่อย,ย,อยู่ห่าใหญ่ต้องมัดเมนกันตัวน้อยก็มีตัวห่าใหญ่ดูโอ้โลกบิขึ้นเลยนี่คือแถวนะฮักขึงปาตัวโตหาเดียวทุกคนเลยกดนะนนะ่อยโยนเลยได้จิตเป็นโหล กันคายเป็นดิทติด,ดเป็นดิทไม่ได้ติดเป็นลูกนะนี่อ้อใบใหญ่มือจำแขนจำเาะขาเลยจำปีแข้งนี่นี่อ้อตุ๊ยมีมดอยู่อคุโอ้มหาดังไพ่ก่อนทุกคนเลยหายยหยกลิ่นวันนี้ลาบไก่มาหาดังไพ่ย,ย,ย,ไาาย,ยู่กินก่อนบรรยากาศอยู่หายยู่นาทุกคนเลยปลาตุ๊ธรรมศาสตร์แหง่งเงียบ ล่มกับพอดีอากาศกับตอนกลางวนินนี่โอ้ยพอดีเลยมีหนาวมีหอนเหมาะเจาะกับวันเช้งไก่อ,อยู่หน้าทุกคนเลยคือละมัน No, mm -hmm. คนม,นมัน,นืันนี้สองคนก็ไม่ลาบไก่กินดูคนเลยไก่อยู่หน้าโอ้มันเลยสาวแตกงโม่สาวมุกหน้อยเพ่นไปสวรรค์ไปเที่ยวอยู่สวรรค์ท่านมาอยู่วันนี้แหละเข้ามาลงคนแล้วมาจี้ Chìm hèm hèm thôi hột mà nọ tôi hột đây Hãy nhỏ cho kênh Ghiền cây pa. ทำนี้ละไก่ป่าไก่ป่าตัวใหญ่เลยไกล้แม่กะโอ้ตัวนี่น้อยโหตัดแช่บได้ไก่ป่าได้ตัวเลยอันนี้จำกไก่ป่าเลยอยู่หน้าพี่ไม่ได้เกือมันเกลือแบบมันเข้ามาละเกือเจมันหาก,กินตามธรรมชาติมันหาก,กินเขาตามเขาเหีแถวกลางหน้าเนี่ยตามปึง่งนะ มันี้มากเฮ้ีต้มไก่สุกินกระดูกมันต้มมาทุกคนได้ซีนมาเ้าลาบเอาเอาซอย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 ีนมาแล้วก็โคเอาจะได้กินไวนะต้มกับแป๊บเดียว พอดีกินอิม่มแับนี้นะตัวใหญ่กินมืุอคนเดยสองคนหนึ่ง มักเพ็ดทุกคนได้มักเพ็ดโค้นี่ได้จี้เอาและกระตำเพอวันนี้มีกระปุกเจออยู่แต่อหายต่นาพี่โอ้วผ้าก็ผ้าบีเข้าบักที่ด้วยด้วยจากบาทด้วย

ุกแล้วเอามาบีมะนาวปรุงขึ้นมนเลย

ต้มน้ำพดจะเอาเนื้อไกล่ลงต้มกระดูกมันเสื้อมดแดงพอมบอกมีหมดแดงแถวนี้ผู้าาเ,เ,เข้มทีงพู้ไปเอาเด้อเอามะขามเชือเ่มีว่า,ามะขามเออมีบมะขามเอามะขามเชื้อบมแด,ดงปอบบามันอยู่สูงกุ้งไม้พู้ทุกคนเลย ผ่านมะนาวน้ำสมสมเลยปาล์หนาวเป็นน้ำคักขนั้นเลย หยอดเลยสุดหยอดคนเลยปลาล่าไก่ซับไก่ป่านะกว่าไก่อยู่นามันกินมันกินแบบธรรมชาติไก่อยู่บ้านนะโอ้ยมีมั่นเลยมันกินแบบมัน อยู่ในบ้านแบบคือสุกปกหลายอืม,อม,อมนยอหนเลยม,มาเบิ่งหม้อต้มโหด,ดจะน้อยเอาเอาเนื้อไกล่ลงจะร้อยตะก,กุดได้ไฟก็ลุ่มขนาดเลยมีคือหดกลมหม้อแล้ว และตัวนี้นั่นนอ๋อตึ๊บจวดอ๋อตึ๊บหยอดเลย <c oughs> กลึบกับอือเราไปเอามาขามบ่ได้ทุกคนเลยได้หมูแด,ดงแทนว้า,วาตั๊วอ๋อตั๊บสุดหยอดเลยต้มไก่เสื่อหมูแด่งเดยนมาเลยมาเลยมาเลย พรีแซบพรีสมสุดยอดจะน้อยปรุงทุกคนเลยนี่ลาบพอแล้วทุกคนเลยตัวนี้ตำเจวกินกับต้มไก่หม้อต้มมันคือรสซุกแหละปรุงหม้อ,อก,ก่อน ตากทุกคนต้มไก่สุกเลยผงหอมเชิญน้ำปุกแลวกันเสียงจักเข้าจเจ้าตันใหม่ทุกคนเลยลบโกนแน่นหน่อยหนึ่งกับเสียงลมกรแห้งมันนี้นะผัดวีดวีดตัวหลับไก่อยู่นาถือว่าสุดยอด ได้เมื่อคือได้เนี่ยกินกับดอกดอกแคดอกข่าลาวบานโอหองนะตัวนี้นะถือว่าสุดยอดอแด้เพชรดิบแหวเนี่ยนี่โอ้ยเชื่อันมามาทุกคนกินข้าวเที่ยงเดี่ยวมานี่ปลาโตถือว่าคักได้ลาบไก่ต้มไก่ก็สองคนกับเมยกคักอี <laughs> เดินออคนกี่ขั้นมันเดินสามบุหน้อยกระเตงโม่พได้มาพามา,มาทุกคนสิมลาบไก่ก่อนปอตวคำโนโน่ได้อยู่เขาเลย การกระลมลมแห้งทุกคนเลยคนะนี้นะขับรีบวีด,วด โมเพชรมาดีโมเพชรน,นะแล้วเพชรน้ำเหมาะยามนี่ก <c oughs> ีขาวยาเก็บเม่นเก็บเม่นขึ้นรถทุกคนเลยเอาคนได้ลายอลไรมาเน,นี่ตอนเช้านะ แซ่บพักคมขมๆมันๆนนนจะคือคล้ายๆผักกระเดาขก้นราบใกล้เท้าท้าขนาดเลย,อยตอนนี้กาได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยทุกคนเลยพักผ่อนจะน้อยเฮาจะได้ไปเก็บเม่นเก็บมันขึ้นรถรวก็มือ ซอยปันตะบานวันนี้นะวันนี้ก,ก้นกะโอ้ได้ไหวอยู่ทุกคนเลยพอ่อแต่สาวนี่เมนเอานะเพาาราะว่าเราตัดลำมันแล้วเลยแต่เมื่อวานนี้มาตาัดลำตาตัดลำมันแลวก็มืันนี้มาลกุลกเอาลกุลกเอาสบายเลยจะน้อยพักพอจะน้อยจิไปเก็บเมนเก็บอย่างไรคือลดมือทุกคนเลยทัำงหมดประมาณสามโมงก็ได้มือแหละกินธัญญาอยู่นี่พอตัว เกือบเมด่ยังน้อยเดียวต้มแหละปิทัญน,นะนั้นไปเลยมันสุกเลยแต่ปิทันเปื่อยนะไปต้มมีลังจากข้าวยากเอารถมากิบเอาเมล็ทั้วเลยพวกหนึ่งกอง2กองกองสามสี่ปอสี่กองห้ากองเต็มอยู่เรถโหลมานี่กิบเมล็ก่อน พันเม่นกิบเมิน,น,ม,น,น,ม,น,น,ม,นมือซอยตะบ,บานแก่ชลุดมือ ปลาตัวห่านี่ทุกคนเลยเอาลุกไปได้เสานี่มาขุดเอาปลาตัวหอบางอ่างมันใหญ่เลยนะปลาเมนเราก็ดึงกล่องชองกล่องนั้นสามซี่ห้าอ้อหกกล่องเลือรถไปจากทุกคนเลยมาหนิเออก็มีแต่กล่องใหญ่ทุกคนอันนี้รถเป็นรถ พลานโมมีนี่พอหาะนี่นะพว่งง่างเลยงูเห่าผมพอรอเดี๋ยวเต็มรถไปจากลานอยู่นี่เลยรถป้านี่ม,มันขึ้นรถก่อนดูด่อนเด้ยระกอบเดี๋ยวจะเต็มรถไะจัก เ็เลยไ่รถล้วเอาล้อสุกเอามันห้ักง่ายเงี้ยเดิวรดไวห่าเลยเดี่ยวหนะกหนัง่ายหมดเลย มินเอาเต็มรถยังอีกกองนึง่งทุกคนเลยปลาตัวว่าละลือรถเต็มมานี่อือเอามือก่อนทุกคนเลยผู้เล่มือปัดเธอเฮิร์นมาเมริกาบิมมี่ปลาไหลทุกคนเลยมา,มนา,มมายคนม,านมันแล้วกับโมี่ยังกินมือนี้ยามโมงกรบปุกถือถือว่าจับไก่ตัวหนึง่งมาคาลาบกินโอ้ถือว่าชุดยอดเลยอือตอนนี้เฮาการทได้มือและได้เม็ดหลายแล้วอืมอมาสำหรับคลิปนี้ก็เจ้าลงเพลงนี้คลิปหน้าพอได้ไม่ขอบใจที่ติดตามนะครับช้มมือก่อนทุกคนเลย